สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kendo Live Official นะครับเอ้ย ตอนนี้หลังจากที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้ หมดหน้าหนาวแล้วก็เข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิครับ วันนี้ผมมีนัดกับทีมงานลำพูน เราจะไปหาของป่ากันนะครับเพราะอากาศกำลังดีเลยทุกวันนี้ ไม่หนาวแล้วนะครับดูนะครับนี่อากาศญี่ปุ่นณเวลานี้นะทุกคน เห็นไหม สบายสบายลมพัดเย็นสบาย ก็เดี๋ยววันนี้ของป่าที่เราจะไปหานั้นเป็นอะไรก็อยากให้ทุกคนติดตามกันดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมต้องไปเรียกบัคเคนะครับเดี๋ยวจะออกเดินทางปั่นจักรยานไปรวมตัวกันที่คาเคกาวะนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามดูแล้วกัน หลังจากไม่ได้ทำคลิปนานเนื่องจากหน้าหนาวผมไม่อยากออกไปไหนเลย <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า ของป่าที่ผมไปหามันจะเป็นอะไร ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่แล้วเราไปเจอกันครับ ไปครับ
1 hour later.
รวมตัวรวมตัวรวมตัว เอ้ย ได้เวลาเข้าป่าครับ ซีนอ ปั่นปั่นปั่นทุกคน ที่ที่เราจะไปอยู่บนนู้น อยู่บนเขานู่น ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิมีอะไรให้เก็บในญี่ปุ่น นี่เรากำลังจะ ขึ้นไปบนเขา เขาลูกนู่น แม่งมีผักเขาตองด้วยผักเขาตองออกเลย ทางลอดชิงคันเซ็น นี่ครับ รถไม่มีเกียร์ โอ้ เห็นอะไรไหม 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 เข้าไปแล้วครับทุกคน ถือมีดไปหนึ่งอัน ไอ้สีมีดมึงมีไหน อันนี้มีดเอาจาก
Let's go let's go
ไป ถือมีดดีๆแล้วมึง
ต้องไปได้ขึ้นไปแล้ว
โอ้
อ๋อไม่ได้ยากหรอปะ ทำคน
ไปได้ก่อน
มันจะขึ้นดอยไปเพื่อจะเอาอีกสัก30 หน่อ
อันนี้เขาไม่เรียก
ยากแล้วแหละ
ต้องขึ้นข้างบนอย่างเดียวแหละ ไปไม่ได้ โอ้ ยสี
แม่นบ่สิบ่ได้ไปกองอยู่ข้างล่างบ่นี่ อันนั้นไม่ต้องเอาสุกไปแล้ว
อย่าเอานะอันนั้นอ่ะ ยาวเป็นเมตรน่ะ
โอ้ใหญ่ไป
ไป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 เร็ว โอ๊ย เหี้ยอยาก มันขึ้นไปยังไงของมันวะ จะอ้อมไปจะได้ เป็นการ เดินทางที่ ทุลักทุเลมาก เพราะว่าต้องขึ้นเขา เก็บมีดก่อน อันตราย เนี่ยฝั่งเนี่ยสิ โอ้เอาตะจั่วไปได้ไงวะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห ชันมากเอ้ย ถ้าต้นไผ่นี่มันเอาน้ำหนักเราไม่อยู่ไม่น่าจะรอด เอ้ยเอ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้โห โอ้โห เอ้ย โอ้ย โอ้มากว่าจะมาได้แม่ง นี่ จอสั่งได้อีกนอนแล้วครับ ห้องสุบันมาเลยว่าไง
ห้องสุมัน นี่หนอหนึ่งนี่หนอหนึ่งเอาเลยไหมนี่ เนี่ย
นี่
นั่น
นี่ก็ได้นะ
เอานี่ดิ
เห็นไหม
ถีบเลยไหม
ทุกคนเห็นไหมเรามาเอาอะไรกัน
ถีบเลยไหม
ทิบเลยทิบ
ขุดเอา
โอ้โห
หน่อเดียวพอแล้วมั้งทั้งเดือน ถุงนะถุง มา
เอาถุงไม่ได้มา
เอาเดี๋ยวมาก็ของคุณคนเดียวกัน
โอ้ เชี่ย กูก็ถือมาถุงเดียว
เอา
แกะก่อนดิเอามีดแกะก่อนดิ
แกะก่อนแกะเอาเปลือกมันออกก่อน
ถุงมือไม่ได้เอามาไม่เป็นไร ลุย มันคันไหมวะพี่
ไม่
โอ้ยโอ้เขาจะขึ้นเอาข้างวนๆ หิ้วมาหิ้วมาเอามาแกะข้างบน สิ เรามาเอาหน่อกันนะครับทุกคน
นี่เราต้องเอาถีบด้วยนะ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้า
เดี๋ยวดิไปข้างในก่อน มันมีเยอะมีเยอะ โหมันเป็นป่าไผ่นะทุกคน
เอานี่แหละพี่ลูกพ่อ เอานี่
แหกดิแหกดิ เอาผมนี่ <laughs> กูเดินผ่านมาได้ไงโอ้สีหน่อมันเริ่มเยอะ
แกะ
โอ้แกะไงวะ
แล้วหนอนนี่
แกะไงวะ ใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวแกะก่อน หัวบักเลกเลยวะ
นี่อ่อนสุด
<laughs> โอ้ไอหานี่ก็เอานี่ เฮ้ยมึงก็อย่าเกินไปสิ
เอาหมดแล้วไง เปลี่ยนมาหาบ่อยแล้ว
เดี๋ยวมันจะยาวเกินแล้วนะ
เขาให้แทงเอาไอ้นี่ ทีเขาให้ อันนี้กะเอาไปกินกี่วันวะเนี่ย
ก็เงินออกอ่ะ
มาแกะมาแกะพอละมั้ง อันนู้นอะไรนั่นน่ะ ไอ้สีอันนั้นก็ใหญ่เกิน ใหญ่จริง
ฤดูใบไม้ ก็เอาหน่อไม้ แต่ฤดูหาปลานี่ไม่เคยได้แดกเลยครับผม
เดี๋ยวจะไปดูคะแนน
ดูไหนดูพี่ชนนะ
น่าดีดู
ไอ้แดงน้ำรถอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ที่ตาติงหนง ดูนั่งแกะเลย
อย่างนี้เราก็ต้องเอาไป แกะ
แต่ละคนนั่งแกะหนอ
ไม่ถ้าไปแกะที่ห้อง
มึงจะไปทิ้งที่ไหนแกะที่ห้อง
ต้องไป ไม่เราต้องไปไอ้นี่ไงนี่เราต้องไป
ไม่ได้แล้วอันหนึ่ง ดูบักด่วยมันโอ้ยอะไรของแม่งกันเนี่ย โหอ่อน จะอ่อนไปไหน แหกอย่างนี้เลยสีเนี่ย
ตัด โอ้โหหน่อนี้ใหญ่มากเลยนะ อุดมสมบูรณ์ดีจริงๆประเทศนี้ ถ้าเป็นเมืองไทยนะมึงดับ
เยอะ นี่สิเอามีดกรีดนี่สิ แล้วมันก็แหก นี่ แล้วเนี่ยเอาหน่ออะไรมาเนี่ยโอ้โห โอ้โห
คืออะไรวะ เออกินได้นะอร่อยด้วย ทำใส่น้ำจิ้มเนี่ยหีกรอบๆนะ
อันนี้มันแก่เกินไปแล้วเนี่ยดูดิ
ตรงข้างล่างมันแก่แล้วมันยาว
ไปหักมาทำไม
ถ้ามันใหญ่ล้ำเอาเนี่ย แบ่งครึ่งอ่ะ
คุณสุบานคุณพอแล้วเหรอครับ
ยังครับ คุณไปอะไรนี่คุณไม่ได้สักหน่อมาเลย
ทำไมเปื้อนมันอย่างนี้ครับ คือไอ้สีมันเอามาดิ เขาเก็บหน่อกันอันนี้ทำอะไรวะ หมู เห็นยังครับ ฮะ
ปลูกต้นแก้ว
ปลูกฟักแก้ว มาปลูกบนเนี่ยนะ
เออเดี๋ยว
เขาเก็บหน่อสุบันปลูกฟัก โอ้ย เดี๋ยว
ปลูกไว้เลยให้คนรุ่นต่อไปมาอยู่ต่อ
นี่ก็เขาจะรู้ไหมมันปลูกอ่ะ ต้องทำแผนที่เลยนะถ้ามาปลูกนี่นะ
โอ้โหมันได้แล้วกันนะ
อยู่ จะถึงเดือนไหมวะขนาดนี้
เอาให้มันถึงวันที่23ก่อนตอนนี้
ไป โอ้โหแล้วดู ไม่ค่อยมีหลักฐานเลยเนาะทำอะไรนี่ เสียดายเลยหนอเนี่ย ทำซะเสียดายเลย โอ้โหกรอบมาก กรอบพัวๆเลย
ต้องต้มแล้วก็ทำน้ำจิ้มเนาะ
อืม ทำน้ำพริกก็ได้
ทำน้ำพริกธรรมดาเนี่ย แซ่บๆเบียร์สักกระป๋องหนึ่ง กินเยอะไม่ได้ ไม่ดีต่อสุขภาพ
ถ้ากินดิบๆนี่มันจะเป็นยังไงบ้างวะ
ทุกคนก็ลองทำ
เตือน
ไม่ขมเลย
มันไม่หวาน
ไม่ขมเลย แต่มันเสื่อม
มันต้องชิม
หน่อที่นี่มันกรอบมากทุกคนดูดิ
เชฟสุบรรณอย่ากลิ้งลงน้ำนะครับ
กรอบมากเฮ้ย
หลง
กรอบมากแล้วก็ ไม่ขมด้วย กินได้เลย จะท้องเสียเปล่าวะกินหน่อดิบเนี่ย
ไอ้บอก อ้าว มีไหน
มันเป็นอะไรเนี่ย
ลากมัน ขุดเอาเลย
ลองดูมันจะได้ลึกขนาดไหน เป็นมีดเหรอ
อันนี้เลือกด้ามที่แข็งที่สุดมาแล้วนะ
มันเหนียวอ่ะ ดินมันอ่ะ
สุวรรณมาเหลือก็ <laughs> นี่ พี่ไทยมานี่ ลั่นแล้ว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  โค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 เต่ากำมิดเต่านี่ผมได้เด้อ
เหรอ
ฮะเนี่ยหน้าเนี่ยขุดเหรอ <laughs> เป็นกอง
ง่ายงูเหรอ
มาแล้วก็ สีแกะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูจะขึ้นไปกับสุบัน
คือแปลอะไรอีก
ไปเอาหนอไง
ง่ายหน่อยมั้ยง่ายหน่อยมา
ปัวปัว
แค่นี้ยังไม่พออีก
เนี่ยหน้านี่ก็มีเนี่ย
นี่รุ่นนี้แบกเซแล้วนะ เดี๋ยวสาวก็สอง
สุบันจะทีบหรือสุบันจะขุด ได้กี่หัวละ
3-4 อัน หัวไปปลูกคนเดียว
กูไม่รู้ว่ามึงเอามากินหรือมึงเอามาทำอะไรสิเอาเยอะขนาดนั้น นี่ครับ การหาหน่อของพี่สุบัน จะมีเห็ดไหม โอ้ยเตรียมตัวมาดีกว่าพวกเราอีกมีพลั่วขุดด้วย จวบ จวบ โอ้ย อ่อนเปียกเลยอ่อนเปียบเลย อันนี้คือธรรมเนียมกะ คือธรรมเนียมหรือเปล่า
ได้เคยเอาชีพลงแล้วอัน ที่ระเบียบมันเลยฮะได้พันเนี่ยบริษัทญี่ปุ่นที่ระเบียบ
เตือนเรื่องหยัง
ไปเอาหนองไป
<laughs>
ผมโคตรมันที่ไหน เอาไปหายได้ไปเตือน
อันตรายให้หรอวะ
เอาตรงนี้ก็แกะตรงเนี้ย เป็นบทเตือนเราล็อก
ไม่รู้ยังไม่
ไอคนที่ไม่รู้นั่นแหละผิด
รู้เลยมันเยอะจริง
โอ้อ่อนมาก ด่ะ
อันนี้ถ้าไปต้มกับน้ำพริกได้ขาดหมู
โอ้ย
แต่มันเยอะ
เยอะแล้วเนี่ยเยอะแล้วเนี่ย สีพอแล้วมั้ง
นี่เราพอแล้วเนี่ย ไว้ให้มันเกิดหน่อยเถอะ
ไอ้บันเอานิ่มหัวก่อน ฮะ
อ๋อโยก
ไว้ให้คนอื่นมากินบ้าง
อืม รถไฟไฟสองหัว เดี๋ยวไปใส่แซรถ เดี๋ยวไปใส่แซรถ
สองหัวแบกเตะ แกอีกหน่อยดิเนี่ย
ไหน
หัวหนึ่ง ไม่บอก นั่นน่ะ
พอกะ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
ต้มน้ำร้อนๆมันต้องต้มสักกี่น้ำอ่ะเนี่ย
ไม่ต้องต้ม
ต้มแล้วก็เอาน้ำมันออกก่อนนะ
ต้มน้ำเดี๋ยวได้แล้วมั้งหนอมันไม่ขมอ่ะ
ถูก ถ้านองมันก็ผม แต่ถ้าเป็นบ้านเฮามันต้องต้มแล้วก็เอาน้ำฟัง
นี่ ใหญ่ๆหยวกหยวก
ไม่เป็นไรตาโดต้มอยู่แล้วล่ะ
กลัวยังไฟฟรีอะเฮ้
ตาโดต้มไงผมนั่งเฝ้าไง
ไฟฟรี โอ้อาหารได้เฮ็ดกับบ่ะ ได้เฮ็ดถอบกับบ่ะ
เฮ็ดผมแค่กิน
<laughs> หัวนี่มีกับบ่ะเอา โอ้โห พี่ไทยมานี่ บรรลัยทุกที่เลยเนาะ
อยู่อีกสักปีหนึ่งดิกอไผ่ตรงนี้ไม่ได้เกิด
โอ้เป็นป่าไผ่
ก็ไปมาหมอมาที่ได้เนาะ
ลองมีดลองมีด มีดเข้ามือ
มันมีแล้วมั้งเหรอ
หมดแล้ว
พอแล้วกะ แล้วเราจะเย่ใดก็กองนี่ดี
ไว้นี่แหละ
ตัวไว้เนี่ย
ย่อยสลายตามธรรมชาติ
เปิดมาไปตบมือ
พอเลยสิฟันฟันเลยฟันเลยพอเลย
หักเลยโอเคหักปลายมันเลย
ฟันเลย
อย่างนี้เลยเหรอพี่
เออ
จะเอาทำอะไรไปเยอะเยอะ
น่ากินชิบ
ใช้ได้อยู่เหรอ โอ้เหลือเลยเยอะนี่
มันไม่ต้องใส่ถุงก็ได้เคมันไม่เป็นยาง
ที่แรกก็นึกว่าจะมีก็กายหนอก็เลยเอาถุงมาไป รอดตายประมาณอีกประมาณ 3-4 คาบ
คุณ3-4 คาบอ่ะผม3-4 วัน ทอดไข่แล้วก็ไม้ สับ
เราก็ต้องเดินทางกลับแล้วเราได้วัตถุดิบแล้ว เอาไปแค่พอกิน เนี่ยนะ
โอ้โหร้าน
ไปเลยไอ้ตะวัน ไป กลับถิ่นฐานเราดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวค่อยดูก็ได้
ดูสภาพ
ห้ามล้มนะครับ ใช่ผมมาทางนั้นเมื่อกี้เนี่ย
กูเนี่ยลุงหลอกกูขึ้นเนี่ยรองเท้าเปื้อนหมดเลยเนี่ย
ของรถนะ
นอนเต็มหลังรถอ่ะ เฮ้ย
โอเค ไม่ได้ประหยัด มันไม่มีกินแล้ว
เฮ้ย
30,000น้อยไป
นี่แหละครับ ชีวิตคนไทย ในญี่ปุ่น หากินอะไรได้ก็หากินเอา กระเป๋าตุงมากตาสุบรรณ ไอ้นี่ก็ตุง จบไปได้ด้วยดีสำหรับทริปเก็บหน่อไม้ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพราะคลิป